กล้ามกูจะขึ้นปวดแขนมาก
เล่นไม่ใหญ่แต่งานใหญ่มาก
สุดเหนื่อยค่ะฆ่ากูเถอะเอาจริง อยากลาออก
เราสื่อสารกันไม่รู้เรื่อง
ไอ้ยังก็เก็บกดว่าไม่เรียนแล้วค่ะบทสรุปแล้วมันจะเป็นยังไง ป้าเขาให้ สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาเจอกันอีกแล้ว ในรอบ กี่เดือนไม่รู้จำไม่ได้ก็คือแบบไม่ได้ลงคลิปนานระยะหนึ่งเลยก็ทุกคนเห็นอะไรที่มันแปลกแตกตาไปหรือเปล่า ใช่ค่ะเทอมนี้งามีเรียน onsite จะเรียกว่าหอก็ไม่ใช่แหละคือคณะที่งาเรียนอยู่ที่เมืองทองนะคะก็คือแบบเมืองทองอะแกมันไม่มีอะไรนอกจากคอนโดเพราะฉะนั้นไม่มีหอนักศึกษานะจ๊ะอะไรต่างๆนานาวุ่นวายมากเลือกหอลงทะเบียนเรียนตารางเรียนวุ่นวายมากเพิ่งจะมาทำคลิปก็คือได้สัมผัสชีวิตนักศึกษาของจริงได้สัมผัสจริงๆก็คืองาจะถ่ายวันที่งาไปเรียน onsite นั่นเองนะคะซึ่งถ้าถามว่าเขินไหมเขิน อย่าเพิ่งคุยงานกันตอนนี้ได้ไหมยังไม่เข้าใจแกมันก็จะเขินๆนะถ้าเดินคนเดียวแต่ว่าตอนนี้ขอไปคุยงานกับเพื่อนก่อนงานรัดตัวมาก <laughs> ก่อนที่จะไปสู่ความวุ่นวายในวันพรุ่งนี้นะคะเรามาปั่นงานให้เสร็จกันค่ะจ้าชีวิตนี้วนเวียนอยู่กับงานวนไปซึ่งวันนี้งานมีคุยงานกลุ่มแล้วก็มีงานที่จะต้องส่งพรุ่งนี้ตอนบ่ายนะคะในคาบจ้ะเต็มที่เลยถ้าถามว่าอยู่มอนี้ได้อะไรคุณจะปลุกความเป็นฟรีแลนซ์ในตัวเองมากๆเลย
One eternity later.
ล่าสุดนะคะทุกคน ตี 1:13 คุยงานมาราธอนมากดูใต้ตาเรานะคะเป็นตัวบ่งบอกว่าสภาพเราเป็นยังไง ไม่ไหวแล้ว เดี๋ยวเรามารอดูกันนะคะว่าสภาพพรุ่งนี้เราจะเป็นยังไงนะคะ ว่า
A few moments later.
อยากรู้ไหมว่ากูทำอะไรอยู่
เกียมเลเกียม
เยี่ยมเลยเริ่มเลยก็กำลังพูดอยู่แล้วเพื่อนมาพอดีได้เลยค่ะเพื่อนอยากออกกล้อง ออกจากคอนโดของเราไปที่เรียบร้อยในเวลา 10 โมงเรากำลังจะไปหาเพื่อนกันแดดร้อนมากแดดร้อนจริงสภาพข้างนอกนะคะตอนนี้ไม่เห็นอะไรเลยถึงแม้ว่าจะแบบปรับแสงสุดแล้วก็เถอะแต่ก็นั่นแหละได้แค่นี้จริงๆตอนนี้เวลา 10:25 จ้ะเรียนตั้งบ่ายรีบทำไมใครเขารีบกันเพื่อนตามแล้ว
A few moments later.
สวัสดีค่ะ
น้าฝอคนดีคนเดิมวิหัวทอง
สาวที่เรียนอยู่ธรรมศาสตร์แต่มาเมืองทอง
มา รังสิตค่ะดังด้นมานะคะ
เฮ้
อุ้ยคอแกได้ยินปะ
ได้ยินดังกึก
ออกจากบ้านในรอบกี่วันแล้ว
ปกติมึงก็ไม่ได้อยู่บ้านนานอยู่แล้วเอาจริง ตอนนี้เรากำลังจะไปหาเพื่อนมหาลัยกัน ไปแนะนำน้ำฝนให้รู้จักกับเพื่อนมหาลัยของเรา
ยัง energy ยังไม่มา ใส่ชุดนักศึกษาค่ะ
お前はもう死んでいる。何？
ทำไมหน้ามึงขาวจังวะหน้ากูเหลืองอ่ะ
ไม่ต้องกลัวค่ะทุกคน อุ้ย แรงมากเอาจริงว่าตั้งแต่มีเพื่อนมาไม่เคยมีใครเกิน160เลย แรงมากนี่คือแก๊งเมิร์ฟ กับเสาไฟท่านหนึ่ง
เอา
อุ้ย
แต่ก็ อุ้ย ดูเขามีใจ
อาจจะงงนะคะ ตอนนี้เพื่อนกำลังตอบผู้ชายในกลุ่มอยู่ อย่าให้ทราบไว้ว่ากูไม่ได้เป็นคนพิมพ์
แล้วว่างาเป็นอะไรวะ
ทุกคนเห็นอะไรไหมคะ เห็นอะไรหรือเปล่า กว่าจะมาช้ามาก
เขาแต่คนกินข้าว
โอ้โห
เรากำลังจะไปส่งน้องฝอกันนะ
เราจะไปห้องสมุดรองานเลิกเรียน
อีฝนต้องรอเราถึง4 โมงเย็น รู้สึกว่ากล้ามกูจะขึ้นปวดแขนอะช่วงเวลาของการอวดงาน
คือเพื่อนๆบอกว่าเล่นไม่ใหญ่แต่งานใหญ่มาก
เออใช่เน้นใหญ่ เขาจืดจีกันสังคัญ
เอากล้องมาอย่าไปถ่ายบนมาก
เมื่อไหร่อาจารย์จะมา กี่โมงแล้ว ไม่รู้
DSLR หนักมาก
สงสารคนตัด
รู้สึกยังไงบ้างคะกับวิชานี้
ใครที่อยากเข้าที่นี่นะคะให้คิดดีๆ จริงๆ
เฮ้ยไม่เราต้องสนับสนุนดิที่เนี่ยดีมากเลยครับได้ทางการเรียนรู้เพิ่มเติมเพราะว่านิเทศก็คือศิลปะนั่นเอง
ขอจิตใจลึกๆค่ะ
นิเทศคือศิลปะ
ขอจิตใจลึกๆค่ะ อาจารย์มาแล้วนะคะ สภาพแต่ละคน แป้งแป้งผู้กำลังขีดด้วยความตั้งใจ และตองตองผู้กำลังเลงอยู่ ไม่ไหวแล้ว
A few moments later.
ล่าสุดเสร็จหมดแล้วนะคะ ตายค่ะชีวิตนี้ตายไปเลย
ใครจะไปทำทัน
เออใช่ไหมใครจะไปทำทันให้เวลา15 นาทีฆ่ากูเถอะเอาจริง
รอรับการบ้าน
อ่ะรีวิวหน่อยค่ะ
ดีครับ
ตายแล้วไม่ไหวแล้ว รับกลับมาแล้วนะคะ
ไม่อยากจะรู้หรอกค่ะแทนต่ำค่ะถึงขัดไม่ได้ใส่แล้วนะคะ
ปลดแล้วเรียบร้อย ไม่ไหวแล้ว
เฮ้ยเสียงเข้าปะเนี่ยรู้หมดแผนการ
แข่งกันอะไรวะ สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีเช้าวันศุกร์นะคะขอบอกว่าตอนนี้สายมากแล้ว landing ที่ถนนเป็นที่เรียบร้อยค่ะทุกคนวุ่นวายมากเป็นวันที่วุ่นวายมากถ้ากล้องสั่นก็ขออภัยด้วยเพราะตอนนี้รีบเดินมากก็จะเขินๆหน่อยนะมีคนแบบขี่รถผ่านไปมาแต่ว่าไม่เป็นไรค่ะวันนี้เราเร่งรีบ ตอนนี้ 9:24 เริ่มค่ะ 9:30 จะไปทันหน่อยแต่ไม่เป็นไรหรอกอาจารย์ใจดีเข้าสายก็ไม่เป็นไรแต่ว่าเสียตรงที่อาจจะไม่มีที่นั่งที่แบบโดนใจ
ไม่ใช่ผู้รับสารเจ้าของสื่อนั้นๆ เช่น
เหนื่อยไหมคะ
ถ้าการนำเสนอข้อมูลข่าวสารแบบหนึ่งส่งข้อมูลข่าวสารที่คิดว่าเป็นประโยชน์ต่อธุรกิจของเขา
น้องเลิกเรียนแล้ว เลิกเรียนแล้วทุกคน
เฮ้ยพี่ชาถ่ายคลิป
แป้งแป้งผู้ชายเดินเป็นคู่
เฮ้ยเก้ ไม่ต้องเครียด อะไรโห ไอ้เหี้ย
อยากจะให้เห็นมอเรามากว่ามอเราแบบ มีแค่เนี้ยมีแค่เนี้ย
ไม่ต้องเขินค่ะ นี่นะคะเราอยู่ที่ร้านฟูคุมัทฉะนะ
มึงคะ
นะคะ รู้สึกยังไงบ้างคะ
ไม่ไหวแล้วอยากลาออก
รู้สึกยังไงบ้างคะ จึ้งดีค่ะ รู้สึกยังไงบ้างคะ
รู้สึกดีค่ะ
จริงเหรอคะ
เพราะว่าตั้งใจเรียนตลอด ทั้งช่วงเรียนเลย
ตอนนี้เรียนเรื่องอะไร รู้สึกยังไงบ้างคะ สุดยอดเลยอะ คือวันนี้นะคะก็อาจารย์นะคะเขาก็ได้เดินมาถามเรานะคะเราก็ตอบอย่างชาญฉลาดสรุปเราสื่อสารกันไม่รู้เรื่องค่ะเราตอบคนละคำถามนะคะความจริงอาจารย์ไม่ได้เรียกนะอาจารย์บอกว่าฝั่งนู้นนะคะแล้วครูก็ไอ้เชี่ยแล้วทุกคนทำได้ยังไงเขาครูก็เลยบอกอะไรนะคะอาจารย์ก็กลายเป็นคนตอบไงแค่ถามว่าอะไรนะคุณหลงมุมเมื่อ
อันนี้ไอ้รอยยิ้มพิมพ์ใจอะ ทำไมจะนี่ไงผู้ชายนี่ก็ผู้ชาย
ผู้ชายนะเพราะเพื่อนมี
จริงค่ะจริง
ดู อุ้ยอุ้ยอุ้ย โมเมนต์แป้งเก้
เราเป็นอาจารย์ด้วยกันนะคะวันนี้นะคะชื่อว่ากามเทพ101นะคะเราจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับการยิงธนูและปิ้วๆให้เขารักไทยใช่ไหมคะ50,000เท่านั้นมันถูกสำหรับคนชาวเมืองกวงยา
ทุกคนคะตอนนี้เรากำลังเรียนวิชา MC กันอยู่นะจ๊ะแต่ว่ากลุ่มอีฉันคิดว่ามีเรียนออนไลน์ค่ะ มาทำไมคะ
A few moments later.
ขอสอบถามความรู้สึกหน่อยค่ะ จบแล้วไม่คุยกับเราขอสอบถามความรู้สึกหน่อยค่ะ
อีบ้าเปล่าใช่มันคือ onsite ที่ออนไลน์และออนไลน์ที่ก็ onsite นะคะ
เอ๊ะทำไมอาจารย์ไม่เข้าห้องสักที แล้วทำไมไม่มีเพื่อน คือแบบทรัพยากรประชากรมีอยู่แค่นี้ สรุปปุ๊บเรียนออนไลน์ค่ะนักศึกษา
อ๋อทุกคนรู้ได้ไงแล้วเราไม่รู้อะ
เออทำไมทุกคนรู้ทำไมเราไม่รู้
เป็นตากล้องเอง
เข้าไป
ไม่มี
น่ารักมากค่ะ
ได้แล้ว
แต่ละเหี้ยอุบาท
ก็แตกประเด็นสิว่าเขาพูดถึงอะไรบ้าง เก้ เล่นหน่อย เมื่อกี้
แบบว่า
Weezy, Weezy, tell 'em block is hot. Feel like I'm the next to drop. Could be you, but not and not. Could be you, but not. Weezy, Weezy, tell
ว่า มันจะใช้คำว่ายังไงดีวะ เมื่อกี้ตอนแรกได้เลยนะไอ้เหี้ยตอนแรกพูดได้ ไอ้เหี้ยอะไรวะ
ปิดวิดีโอแล้วให้ดูย้อนหลัง
One eternity later.
ยังค่ะ ยังไม่เสร็จ ยังไม่เสร็จ อาจารย์ไม่ปล่อยง่ายๆปวดหัวมาก
สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะ เราเรียนวิชา MC อยู่ค่ะ
ไม่เรียนแล้วค่ะ ไม่ยอมจบไม่สิ้นนาที
ใช่ค่ะ
ตอนนี้เวลา 4:45แล้วบทสรุปแล้วมันจะเป็นยังไงไม่เจอ
A few moments later.
กูแบบไอ้ยังกูเก็บก่อนครับแม่เสร็จแล้วแม่เสร็จแล้วแม่เสร็จแล้ว วี อุ้ยแสงดี คนถ่ายรูปเป็นอย่างยิ่ง โอ้โห โอ้โห เกินไป ออร่าค่ะเทพตาผมปากเขาให้ เราเลิกเรียน ไม่ได้เลิกเรียนทำงานเสร็จ
พี่งานนะลิชอนเราเอาไงอะเพราะว่าเพื่อนบอกว่า
ส่งตั้งเที่ยงคืน มึงจะรีบเที่ยงคืนวันเนี้ย มึงเข้าใจมูดป่ะเดินเดินมาปุ๊บงานเสร็จแล้ว แล้วแป้งก็บอกว่างานแล้วนะลิชอนล่ะ มึงขัดมูดกูเลยอุ้ยแสงอุ้ยขาว
อุ้ย
ขาว
ข้างหน้า
อุ้ยอ้าว ก็ไม่มีอะไรแล้ว ไป จบคลิป